สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ย้อนสยาม เรื่องจริงจากอดีต วันนี้จะพาคุณย้อนเวลากลับไปกว่า 800 ปี สู่ดินแดนชายแดนไทยกัมพูชา ในเขตที่เคยเป็นเส้นทางคมนาคมโบราณ สถานที่ที่มีชื่ออาจฟังดูแปลก ปราสาทตาควาย ชื่อนี้ไม่ได้มาจากสัตว์ใหญ่ที่ใช้ไถนา แต่มันคือชื่อที่ซ่อนเรื่องราวของอารยธรรมขอม ศาสนาโบราณ การเมืองชายแดน และวิถีชีวิตผู้คนในอดีตเอาไว้ เราจะไปตามหาว่าที่นี่คืออะไร สร้างขึ้นทำไม และทำไมจึงมีความสำคัญต่อประวัติศาสตร์ของภูมิภาคนี้ ภูมิศาสตร์และชื่อปราสาท ที่ตั้ง ปราสาทตาควาย ตั้งอยู่ในพื้นที่บ้านตาควาย อำเภอตาพระยา จังหวัดสระแก้ว ติดชายแดนกัมพูชา เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มปราสาทหินแบบขอมที่กระจายอยู่ตามเส้นทางโบราณ จากเมืองพระนคร กัมพูชา สู่ลุ่มเจ้าพระยา ความหมายของชื่อ ตาอาจมาจากคำว่าลุง หรือผู้ชายสูงวัยในภาษาเขมรท้องถิ่น ควายอาจเกี่ยวกับตำนานคนเลี้ยงควายที่เป็นผู้พบ หรือมีเหตุการณ์เกี่ยวกับควายในพื้นที่ นักโบราณคดีบางคนมองว่า ชื่อดั้งเดิมอาจเป็นภาษาเขมร แต่เพี้ยนมาเป็นตาควายในปัจจุบัน ภูมิประเทศ รอบปราสาทเป็นที่ราบสูง มีป่าโปร่งและแหล่งน้ำใกล้เคียง ซึ่งเหมาะต่อการตั้งชุมชนและทำเกษตร อยู่ใกล้เส้นทางโบราณที่เชื่อมเมืองสำคัญ เช่นเมืองพระนคร เมืองสระแก้วโบราณ เมืองนครราชสีมา ประวัติการสร้างและยุคสมัย 1. ช่วงเวลาการก่อสร้างและบริบทของยุคสมัย ปราสาทตาควายถูกสร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ 16-17 ประมาณคศ 1100 ถึง 1200 ซึ่งตรงกับช่วงปลายยุคคลาสสิกของอาณาจักรขอม ก่อนจะเข้าสู่ยุคทองของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ในพุทธศตวรรษที่ 18 ยุคนี้คือยุคที่อาณาจักรขอมมีอำนาจครอบคลุมดินแดนกว้างใหญ่ ตั้งแต่ลุ่มน้ำโขงตอนล่าง ไปจนถึงลุ่มน้ำเจ้าพระยา เส้นทางคมนาคมระหว่างเมืองพระนคร ปัจจุบันในกัมพูชา และดินแดนฝั่งไทยในปัจจุบัน เต็มไปด้วยศาสนสถาน และสถานีพักแรมของกองคาราวาน ปราสาทตาควายจึงไม่ได้อยู่โดดเดี่ยว แต่เป็นหนึ่งในเครือข่ายของปราสาทชายแดน ซึ่งมีหน้าที่ทั้งศาสนา การปกครอง และการค้า
2. ผู้สร้างและแรงจูงใจ แม้ไม่มีศิลาจารึกระบุชัดเจนว่าใครเป็นผู้สร้าง แต่ลักษณะสถาปัตยกรรม และศิลปกรรมบ่งบอกถึงอิทธิพลในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ครองราชย์ราว คศ 1181 ถึง 1218 พระองค์ทรงนับถือพระพุทธศาสนานิกายมหายานอย่างเคร่งครัด และดำเนินนโยบายสร้างศาสนสถานและสาธารณูปโภคมากมาย ทั้งในเมืองหลวงและชายแดน มีหลักฐานจากปราสาทอื่นๆว่า พระองค์ทรงสร้างอาโรคยาสาร หรือสถานพยาบาลโบราณจำนวนมาก เพื่อดูแลผู้เดินทางและชาวบ้านในพื้นที่ห่างไกล ปราสาทตาควายจึงมีความเป็นไปได้สูงว่าจะเป็นหนึ่งในเครือข่ายนี้ เป็นทั้งศูนย์ศาสนาและศูนย์สังคมของผู้คนชายแดน 3. ศาสนาและพิธีกรรม ในระยะแรก ปราสาทตาควายถูกใช้ในพระพุทธศาสนามหายาน โดยมีการประดิษฐานพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร และพระพุทธรูปหลายองค์ พิธีกรรมประกอบด้วยการสวดมนต์ การทำบุญถวายภัตตาหารแก่พระสงฆ์ และการรักษาผู้ป่วยตามคติของอาโรคยาสาร ต่อมาเมื่ออำนาจของอาณาจักรขอมเสื่อมลง และอิทธิพลศาสนาฮินดูฟื้นกลับมาในบางพื้นที่ ศาสนสถานหลายแห่ง including ปราสาทตาควาย ถูกปรับเปลี่ยนบทบาท อาจมีการนำรูปพระศิวะหรือพระวิษณุเข้ามาแทนที่พระพุทธรูป เครื่องบูชาเปลี่ยนจากดอกไม้และน้ำมนต์มาเป็นการถวายไฟและผลไม้ตามคติพราหมณ์ 4. การเชื่อมโยงกับเส้นทางการค้าและการทหาร พื้นที่รอบปราสาทตาควายเป็นเส้นทางคมนาคมสำคัญ ที่เชื่อมที่ราบสูงโคราชกับเมืองพระนคร ผ่านด่านช่องตะโกและช่องตะควาย ปราสาทจึงมีบทบาทคล้ายด่านชายแดนในสมัยโบราณ ควบคุมการผ่านเข้าออกของกองคาราวาน ตรวจเก็บส่วยหรือสินค้าผ่านแดน นอกจากนี้ยังใช้เป็นจุดรวมกำลังทหารหากเกิดเหตุการณ์ไม่สงบ เช่น การกบฏหรือการรุกรานจากรัฐเพื่อนบ้าน 5. ความเปลี่ยนแปลงในยุคหลัง หลังจากศูนย์กลางอาณาจักรขอมเสื่อมอำนาจในคริสตศตวรรษที่ 14 ถึง 15 พื้นที่นี้เริ่มถูกกลืนเข้าสู่เขตอิทธิพลของอาณาจักรอยุธยา ปราสาทตาควายค่อยๆ ลดบทบาทจากศูนย์ศาสนา กลายเป็นเพียงหมู่บ้านชายแดน บางส่วนของหินถูกชาวบ้านรื้อไปใช้สร้างศาลา หรือวัดในละแวกใกล้เคียง แม้ซากปรักหักพังจะถูกทิ้งร้าง แต่โครงสร้างหลักยังคงทนต่อกาลเวลา เพราะวัสดุศิลาแลงที่แข็งแรง
6. มรดกสืบเนื่องถึงปัจจุบัน ในยุครัตนโกสินทร์ตอนต้นจนถึงปัจจุบัน ปราสาทตาควาย กลายเป็นหลักฐานทางโบราณคดีที่สำคัญของสระแก้ว กรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถาน และมีการขุดแต่งบางส่วนเพื่อป้องกันการพังทลาย ชื่อตาควาย กลายเป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมของชุมชนในพื้นที่ และเป็นจุดขายด้านการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ สถาปัตยกรรมและผังปราสาท 1. ผังโดยรวมของปราสาทตาควาย ปราสาทตาควายสร้างตามคตินิยมของศาสนสถานขอม คือมีผังรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือจัตุรัส หันหน้าไปทางทิศตะวันออก ซึ่งถือเป็นทิศมงคลเพราะรับแสงอาทิตย์แรกของวัน ปรางประธานตั้งอยู่ใจกลางลาน เป็นจุดศูนย์กลางทางศาสนา รอบปรางมีระเบียงคด ล้อมรอบคล้ายกำแพงแก้วในวัดไทยยุคหลัง ซุ้มประตูหรือโคปุระมีครบทั้งสี่ทิศ แต่ประตูทิศตะวันออกมักใหญ่และงดงามที่สุด เพราะใช้เป็นทางเข้าหลัก พื้นที่รอบนอกของกำแพงแก้วมีคูน้ำตื้นๆ หรือแนวบารายเล็กๆ เพื่อป้องกันและสร้างสัญลักษณ์ของคติจักรวาล มหาสมุทรล้อมเขาพระสุเมรุ 2. ปรางประธาน วัสดุคือก่อด้วยศิลาแลงเป็นโครงหลัก ซึ่งมีคุณสมบัติแข็งแรง ทนทานต่อสภาพอากาศ ส่วนประดับเช่น หน้าบัน ทับหลัง เสาประดับกรอบประตู ใช้หินทรายสีชมพูอมเทาที่แกะสลักได้ง่ายกว่า รูปแบบสถาปัตยกรรม ฐานยกสูงหลายชั้น เพื่อยกองค์ปรางให้เด่นเหนือสิ่งอื่น ส่วนยอดสร้างเป็นทรงปราสาทยอดปรางหรือปราง ตามแบบศิลปะบายน มีลักษณะเป็นชั้นลดหลั่นขึ้นไปจนถึงยอดกลีบขนุน ภายในห้องกลางหรือคฤหะ เคยมีแท่นประดิษฐานรูปเคารพ อาจเป็นพระโพธิสัตว์หรือพระพุทธรูปมหายานในยุคแรก ก่อนจะเปลี่ยนเป็นรูปเทพฮินดูในภายหลัง 3. ระเบียงคดและซุ้มประตูหรือโคปุระ ระเบียงคดเป็นอาคารหลังคาทรงแหลม ทอดรอบผนังด้านใน ทำหน้าที่ทั้งป้องกันและเป็นที่พักสำหรับพระหรือนักเดินทาง โคปุระ ซุ้มประตูสี่ทิศ โดยเฉพาะโคปุระตะวันออก มีการแกะสลักลวดลายละเอียด หน้าบันแสดงภาพเทพประทับบนครุฑหรือนาค เสาประดับกรอบประตูมีลายดอกไม้และเถาไม้วงก้นหอย ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ศิลปะบายน 4. บารายและระบบน้ำ ทางทิศเหนือของปราสาทมีบารายหรือสระน้ำขุดขนาดใหญ่ ซึ่งในสมัยขอมถือว่ามีความสำคัญมาก
ใช้เป็นแหล่งน้ำสำหรับการอุปโภคบริโภค เป็นองค์ประกอบเชิงสัญลักษณ์ แทนคติ มหาสมุทรล้อมเขาพระสุเมรุ ในจักรวาลวิทยาแบบฮินดูพุทธ รอบปราสาทยังมีร่องน้ำและท่อหินที่ช่วยระบายน้ำฝนออกจากฐานปราสาทเพื่อป้องกันความเสียหาย 5. รายละเอียดงานประติมากรรม แม้ปราสาทตาควายจะไม่ใหญ่เท่าพนมรุ้งหรือเขาพระวิหาร แต่ยังคงมีงานแกะสลักที่งดงาม เช่น ทับหลัง แกะภาพเทพเจ้ากำลังร่ายรำ ฉากจากมหาภารตะ หรือฉากพระกฤษณะปราบนาค เสาประดับมีลวดลายดอกบัวตูมและดอกบัวบาน สื่อถึงความบริสุทธิ์ ลวดลายพืชพันธุ์ เถาไม้เลื้อยดอกใหญ่ แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของผืนดิน 6. สภาพปัจจุบันและการบูรณะ หลายส่วนพังทลายเพราะการขุดค้นสมบัติในอดีต และการลักลอบค้นหินไปใช้ในหมู่บ้าน กรมศิลปากรได้เข้ามาบูรณะบางส่วน เช่นการจัดเรียงศิลาแลงใหม่ ปรับฐานปราสาท และทำทางเดินเพื่อการท่องเที่ยว บริเวณรอบปราสาทยังคงมีร่องรอยของบ้านเรือนโบราณ และพื้นที่ทำเกษตรที่อาจเชื่อมโยงกับชุมชนยุคขอม บทบาทในประวัติศาสตร์และการเมืองชายแดน 1. จุดยุทธศาสตร์ชายแดนสมัยขอมโบราณ ปราสาทตาควายตั้งอยู่บนเส้นทางที่เชื่อมเมืองพระนคร กัมพูชา กับที่ราบสูงโคราชและลุ่มเจ้าพระยา เส้นทางนี้ไม่เพียงแต่เป็นทางค้าขาย แต่ยังเป็นทางเคลื่อนทัพ พื้นที่ชายแดนแบบนี้จำเป็นต้องมีจุดควบคุม เพื่อเฝ้าการเข้าออกและเพื่อรักษาความปลอดภัยของเส้นทาง ปราสาทจึงมีบทบาทสองด้านในสมัยขอม เป็นศูนย์ศาสนาและที่พักพิงของนักเดินทาง เป็นสถานีตรวจตราที่สามารถรวมกำลังทหารหากมีภัยจากภายนอก 2. บทบาทด้านเศรษฐกิจและการค้า ในยุคขอมรุ่งเรือง พื้นที่ชายแดนนี้เป็นจุดแลกเปลี่ยนสินค้าจากฝั่งตะวันออก เช่น เกลือ ปลาร้า ผ้าไหม จากเขมร และข้าว เครื่องปั้นดินเผา จากดินแดนไทย มีหลักฐานว่าเส้นทางนี้ใช้โดยกองคาราวานช้างและม้าเพื่อขนสินค้าข้ามภูมิภาค ปราสาทชายแดน เช่น ตาควาย จึงเป็นสถานที่เก็บส่วย ค่าผ่านทาง หรือทำการค้าโดยตรง
3. การเมืองและความขัดแย้งชายแดนหลังยุคขอม หลังคริสตศตวรรษที่ 14 อำนาจของขอมเริ่มเสื่อมลง ดินแดนรอบปราสาทตาควาย ตกอยู่ในเขตอิทธิพลของอาณาจักรอยุธยา พื้นที่นี้เริ่มมีความขัดแย้งระหว่างอยุธยาและกัมพูชาบ่อยครั้ง เพราะทั้งสองฝ่ายต่างต้องการควบคุมเส้นทางการค้า ปราสาทที่เคยเป็นศูนย์ศาสนา กลายเป็นป้อมปราการชั่วคราว หรือจุดรวมพลทหาร
4. บทบาทในยุคกรุงธนบุรีและต้นรัตนโกสินทร์ ในช่วงที่สยามและกัมพูชายังมีความสัมพันธ์แบบไม่นิ่ง ชายแดนแถบนี้มักถูกใช้เป็นที่ตั้งค่ายทหาร บันทึกบางฉบับกล่าวว่า พื้นที่ใกล้ปราสาทเคยใช้เป็นจุดพักทัพก่อนเคลื่อนกำลังเข้าสู่กัมพูชา ในบางช่วงปราสาทถูกปล่อยทิ้งร้างและถูกป่าเข้ากลืน 5. ช่วงล่าอาณานิคมและการกำหนดพรมแดนสมัยใหม่ คริสตศตวรรษที่ 19 ถึง 20 เป็นช่วงที่ฝรั่งเศสเข้ามามีอิทธิพลในกัมพูชาและลาว ทำให้พรมแดนระหว่างสยามกัมพูชาถูกกำหนดใหม่ พื้นที่รอบปราสาทตาควายจึงมีสถานะเป็นจุดตรวจชายแดน และบางครั้งตกอยู่ในพื้นที่พิพาท ชาวบ้านเล่าว่าเคยมีเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่ทั้งสองฝั่งมาพบกันตรงแนวปราสาทเพื่อเจรจาเรื่องเส้นเขตแดน 6. บทบาทในยุคสงครามสมัยใหม่ ในช่วงสงครามอินโดจีนและสงครามกลางเมืองกัมพูชา รวมถึงยุคเขมรแดง พื้นที่ชายแดนสระแก้วกลายเป็นเขตสู้รบและที่หลบภัยของผู้ลี้ภัย ปราสาทตาควายและพื้นที่รอบๆเคยเป็นเขตหวงห้าม เพราะมีกับระเบิดและฐานทหาร หลายปีต่อมาเมื่อความสงบกลับมา กรมศิลปากรจึงเริ่มเข้าไปสำรวจและบูรณะ 7. ความหมายเชิงวัฒนธรรมในปัจจุบัน วันนี้ปราสาทตาควายเป็นทั้งหลักฐานทางประวัติศาสตร์ และสัญลักษณ์ความผูกพันชายแดนไทยกัมพูชา สำหรับนักท่องเที่ยวเป็นสถานที่เรียนรู้ประวัติศาสตร์ขอม และประวัติศาสตร์ท้องถิ่น สำหรับชาวบ้านเป็นศูนย์รวมจิตใจ และเป็นพื้นที่ประกอบพิธีกรรมเล็กๆ เช่น บนบานขอสน หรือความอุดมสมบูรณ์ ความเชื่อ ตำนาน และเรื่องเล่าท้องถิ่น 1. ตำนานตาควายผู้พบปราสาท ชาวบ้านเล่าต่อกันมาว่า เมื่อหลายร้อยปีก่อน มีชายแก่คนหนึ่งชื่อตาควาย ซึ่งเป็นคนเลี้ยงควายในหมู่บ้านใกล้ป่า วันหนึ่ง ควายของเขาหายเข้าไปในป่าลึก ตาควายตามหาอยู่หลายชั่วโมง จนพบควายยืนกินหญ้าอยู่ท่ามกลางซากหินเก่าแก่ที่มีลวดลายสวยงาม
ตาควายจึงกลับมาเล่าให้คนในหมู่บ้านฟังว่า มีเมืองหินซ่อนอยู่ในป่า จึงเป็นที่มาของชื่อ ปราสาทตาควาย บางคนเชื่อว่าตาควายคือผู้ได้รับเลือกให้พบสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นี้ เพราะเขาเป็นคนซื่อสัตย์และไม่เคยทำร้ายผืนป่า 2. ตำนานวิญญาณนักรบเฝ้าปราสาท อีกเรื่องเล่าที่แพร่หลายในชุมชนคือ ปราสาทแห่งนี้เคยเป็นจุดรวมทหารขอมเพื่อเตรียมรบกับกองทัพจากภายนอก มีตำนานว่านักรบหลายคนเสียชีวิตในสนามรบใกล้ๆ และวิญญาณของพวกเขายังคงเฝ้าปราสาท ชาวบ้านบางคนเล่าว่าเคยเห็นเงาทหารโบราณในชุดเกราะขอม เดินไปมาในยามค่ำคืน หรือได้ยินเสียงกลองรบแว่วจากในป่า
มีคำเตือนจากผู้เฒ่าในหมู่บ้านว่า อย่าเดินผ่านปราสาทในคืนเดือนเพ็ญ เพราะเชื่อว่าจะได้ยินเสียงเรียกชื่อจากที่ว่างเปล่า 3. เรื่องลึกลับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นอกจากตำนานผี นักท่องเที่ยวบางคนเล่าว่า เคยได้กลิ่นหอมของดอกไม้ในปราสาท ทั้งที่รอบๆไม่มีต้นไม้ชนิดนั้น พระและคนทรงในพื้นที่บางคนอ้างว่า ภายในปราสาทมีพลังจิตโบราณ และเคยเห็นรัศมีแสงเหนือยอดปราสาทในช่วงตีสาม มีพิธีกรรมเล็กๆที่ชาวบ้านทำคือ การนำดอกบัวและน้ำสะอาดไปวางในห้องกลางของปราง เพื่อขอให้ฝนตกในปีที่แล้ง 4. เรื่องเล่าคนหลงป่า ในช่วงที่ป่ารอบปราสาทยังหนาทึบ เคยมีคนเข้าไปเก็บของป่าแล้วหลงทาง แม้จะเดินเป็นวงกลมหลายชั่วโมงก็ไม่สามารถออกมาได้ เขาเล่าว่าได้ยินเสียงควายร้องอยู่ลึกเข้าไป จึงเดินตามเสียงนั้นไปจนพบซากปราสาท และทันใดนั้นก็เหมือนมีคนพาออกมาสู่ทางหมู่บ้าน ผู้เฒ่าในหมู่บ้านตีความว่าเป็นวิญญาณตาควายที่ช่วยนำทางผู้หลงป่า 5. บทบาทของตำนานในปัจจุบัน ตำนานและความเชื่อเหล่านี้ แม้ไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ แต่ก็ทำให้ชุมชนมีความผูกพันกับปราสาทมากขึ้น สำหรับนักท่องเที่ยว ตำนานเหล่านี้กลายเป็นจุดดึงดูด เพราะไม่เพียงได้ชมโบราณสถาน แต่ยังได้ฟังเรื่องเล่าที่เพิ่มมิติของสถานที่ สำหรับคนในท้องถิ่น ตำนานคือสิ่งที่เตือนให้เคารพสถานที่ และไม่ทำลายสมบัติของบรรพบุรุษ แม้กาลเวลาจะผ่านไปนับศตวรรษ แต่ปราสาทตาควายยังคงยืนหยัดอยู่ท่ามกลางสายลมและแสงแดด มันไม่ได้เป็นเพียงกองหินโบราณ หากแต่เป็นบันทึกที่บอกเราว่า ดินแดนนี้เคยมีทั้งศรัทธา ความรุ่งเรือง และความขัดแย้ง สำหรับคนท้องถิ่น ปราสาทตาควายคือสัญลักษณ์ของรากเหง้า และเรื่องเล่าที่ส่งต่อกันมารุ่นต่อรุ่น สำหรับผู้มาเยือน มันคือบทเรียนจากอดีต ที่บอกเราว่า ชายแดนไม่ได้มีเพียงเส้นแบ่งดินแดน แต่ยังมีเรื่องราวที่หลอมรวมผู้คนสองฝั่งเข้าไว้ด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับเรื่องจริงจากอดีตที่คุณอาจไม่เคยได้ยิน